อ่ะกฎการแพร่ของเกรแฮม ตัวแปรที่เราจะได้เจอนะจ๊ะ ก็จะมีค่า R มี 3 ตัว ก็คือค่า R แล้วก็ MW แล้วก็ค่า D ทีนี้เนี่ยค่า R ก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยา ปกติอัตราการเกิดปฏิกิริยาหมายถึงความเร็วเนี่ยแหละ ถ้าในฟิสิกส์เนี่ยความเร็วเราจะใช้เป็นตัวแปร v แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัวเคมีเนี่ย v มันเป็น volume ไปแล้ว เราก็เลยแทนเป็นตัวแปร R งั้น R นึกถึงง่ายๆ R จริงๆแล้วมันก็คือ rate นั่นเองนะ ที่เขาย่อมาเนี่ย R ก็คือ rate ก็คืออัตราเร็ว ส่วน MW molecular weight ก็คือมวลโมเลกุลยังจำได้อยู่ใช่ไหมจ๊ะ มวลโมเลกุลก็มาจากตอนม.4 ที่เราเปิดดูจากตารางธาตุก็ได้ หรือคำนวณเอาก็ได้เหมือนกัน และตัว d dog ก็คือ density คือความหนาแน่น แต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันซับซ้อนเกินไปอ่ะครูก็จะตัดไปก่อน งั้นเราจะเรียนแค่ความสัมพันธ์ของมวลโมเลกุลเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว <coughs> อ่ะทีนี้เพื่อให้ทุกคนนึกภาพตามเหมือนกับว่าทุกคนทำตัวเหมือนตัวเราเป็นแก๊ส นึกภาพดูว่าถ้าตัวเราเบากับตัวเราหนัก การที่เราจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า ย่อมเกิดขึ้นในกรณีที่เราตัวเบานั่นเอง ถูกไหมถ้าเกิดว่าเราเบา ถ้าเราเบาก็แปลว่ามวลโมเลกุลของเรามันมีค่าน้อย อ่ะครูไปที่รูปถัดมาก่อน มวลโมเลกุลของเรามันมีค่าน้อย MW น้อยนะจ๊ะ อัตราของการเคลื่อนที่ของแก๊สอัตราการแพร่เนี่ยก็จะมีค่ามาก ดังนั้นวิธีการจำง่ายๆในสูตรอ่ะมันก็เลยตรงข้ามกัน R1 เนี่ยจะอยู่เป็นตัวเศษ ในขณะที่ MW1 จะอยู่เป็นตัวส่วน มันจะอยู่ตรงข้ามกันนะตัวเลข1ตัวนี้หมายถึงว่าเขาแปรผกผันกัน ถ้าเราน้ำหนักน้อย มวลโมเลกุลน้อยอ่ะถ้าเราน้ำหนักน้อยนะ มวลโมเลกุลน้อย ค่า R ของเราจะมาก กลับกันถ้าหากว่าเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเกิดสมมติว่ามวลโมเลกุลของเรามาก อัตราการเกิด อัตราการแพร่เราก็จะน้อย คือจำง่ายๆว่าถ้าเกิดเราตัวเบา เราวิ่งเร็ว อัตราของการแพร่ก็จะมาก ถ้าเกิดเราตัวอ้วน วิ่งช้า อัตราก็จะมีค่าน้อย ถัดมาก็คือ เมื่อเรารู้ความสัมพันธ์นั้นแล้ว เรายังไม่ลืมใช่ไหมจ๊ะว่ามวลโมเลกุลของเราสามารถหาได้จากความสัมพันธ์ของโมล โจทย์ไม่จำเป็นต้องให้มวลโมเลกุลมาตรงๆ โจทย์ให้มาในรูปแบบอื่นก็ได้ เพราะว่าโมลที่เป็นหัวใจของเคมีของเราเนี่ย ถ้าโจทย์ให้มาเป็นกรัม เราสามารถไปแทนสมการเพื่อให้ได้ค่ามวลโมเลกุลออกมาก็ได้ โดยโจทย์อาจจะให้เป็นตัว n ยังไม่ลืมใช่ไหม n คือโมเลกุล ถ้าให้มาเป็นโมเลกุลก็ต้องหารด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 หรือถ้าให้มาเป็นจำนวนอะตอม ก็ต้องหารด้วยมวลอะตอมคูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ทั้งหมดนี้มีความสัมพันธ์ที่จะทำให้เราได้ค่า MW สีแดงตัวนี้ออกมา พอได้มาแล้วเป็นประโยชน์ยังไง เพื่อนำมาใช้หาความสัมพันธ์ตามกฎของเกรแฮม แล้วเราไปที่การทดลองเลยดีกว่า เรียกว่าเป็นการทดลองผ่านหลอดนำแก๊ส ตัวหลอดตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นหลอดนำแก๊ส ครูก็จะมีสำลีอยู่2อัน อันนึงครูสมมุตินะ ที่ครูระบายสีเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นเพียงแค่การสมมุติเท่านั้น เพราะสีแดงครูจะไปจุ่มกับฝั่งของแอมโมเนีย สีน้ำเงินจะไปจุ่มกับฝั่งของไฮโดรคลอริกเขียนกำกับไปก่อน เดี๋ยวเผื่อใครลืมว่ามันอ่านว่าอะไร ตัวนี้อ่านว่าแอมโมเนีย อันนี้คือแอมโมเนีย แล้วฝั่งนี้ก็คือไฮโดรคลอริก เราเลือกใช้2ตัวนี้เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีคุณสมบัติระเหยง่าย ความหมายของการระเหยคือเดิมตอนครูจุ่มเขาเป็นของเหลว พอครูเอาไปใส่ในหลอดนำแก๊สตัวนี้ปุ๊บ นันตวุฒิมาแล้วจ้า พอครูเอามาใส่ในหลอดนำแก๊สตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะระเหยก็คือทำหน้าที่เป็นแก๊สนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วทั้งแอมโมเนียและไฮโดรคลอริก ย้ำอีกหนึ่งรอบว่ามันเป็นของเหลวใส นักเรียนมองไม่เห็นนะลูก เราก็ เอาตัวนี้ สมมุติว่าครูเอาตัวไฮโดรคลอริก เอาตัวสำลีเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็เอาตัวสีแดงนี้มาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แต่ณความเป็นจริงคือหนูเอาก้านมาจ่อไว้เฉยๆ ไม่มีใครมองเห็นนะ พอปล่อยเอาไว้สักพักหนึ่งตัวแอมโมเนียก็จะเคลื่อนที่ไป ตัวสีแดงก็จะเคลื่อนที่ไป ซึ่งในความเป็นจริงหนูมองไม่เห็นนะ เช่นเดียวกันกับสีน้ำเงิน อีสีน้ำเงินก็เคลื่อนที่ไปด้วย ทั้งหมดอะเกิดขึ้นภายในระยะเวลาเดียวกัน พอเราปล่อยไปสักพักหนึ่งหนูก็จับเวลาไว้ พอจับเวลาไปปุ๊บ มันจะมีตะกอนเกิดขึ้น ซึ่งตะกอนของจริงต้องเป็นสีขาว แต่ถ้าครูว่าสีขาวหนูจะมองไม่เห็นไง มันจะมีตะกอนที่เป็นสีขาวเกิดขึ้น แปลว่าณตำแหน่งนั้นอ่ะมันเกิดปฏิกิริยาละ แปลว่าแอมโมเนียเคลื่อนที่มาเจอกับไฮโดรคลอริกแล้ว เราก็สามารถกดหยุดเวลา เราก็จะรู้ว่าภายในระยะเวลาเดียวกันเนี่ย อีตัวสีแดงเคลื่อนที่มาละ ฟืบ มาได้ประมาณนี้ เคลื่อนที่ได้ไกล ในขณะที่ไอตัวสีน้ำเงิน เราก็จะเห็นละ อ๋อ ระยะทางมาได้ตรงนี้ อันนี้คือใกล้เชียว งั้นแปลว่าจากในสูตรของการเคลื่อนที่เนาะ อัตราเร็ว เท่ากับระยะทางส่วนเวลา เท่ากับระยะทางแล้วก็ส่วนเวลา เมื่อทั้งคู่เนี้ยครูทำที่เวลาเดียวกัน งั้นใครที่ไปได้ไกลกว่า ก็แปลว่าเขามีอัตราเร็วที่มากกว่า ตัวเกรแฮมเนี่ยเขาก็จะทำการทดลองจับคู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเขาได้เป็นความสัมพันธ์ว่าตัว N นะคะที่หนัก 14 ตัว H ที่มากัน 3 ตัว H ปกติหนัก 1 แต่เขามากันทั้งหมด 3 ตัว เอา 14 บวกกับ 3 ฝั่งแอมโมเนียมีมวลโมเลกุลเป็น 17 ในขณะที่ฝั่งไฮโดรคลอริกตัว H มีค่าเป็น 1 Cl มีค่าเป็น 35.5 รวมกันเขาก็จะมีค่าเป็น 36.5 งั้นเห็นชัดเจนว่าตัวนี้มันหนัก มันก็เลยเคลื่อนที่ได้น้อย เมื่อเคลื่อนที่ได้น้อย อัตราเร็วเขาก็เลยมีค่าน้อยตามไปด้วย อันนี้คือที่มาที่เกรแฮมเขาทำการทดลองผ่านหลอดนำแก๊สของเรา ก็เลยได้ออกมาเป็นตามนี้ งั้นถ้าเกิดว่าจะนำสูตรไปใช้ เดี๋ยวครูจะทวนสูตร มีหน้าขึ้นทวนสูตรอีกหนึ่งรอบ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นการทดลองที่ทำให้เห็นหรือจำง่ายๆว่า ถ้าใครที่ตัวเบาก็จะเคลื่อนที่ได้เร็ว ชัดเจนจากการทดลองนี้นั่นเองนะ อันนี้ก็คือเป็นการทดลองที่อยู่ในหลักสูตรของเราเนี่ยแหละ เป็นตัวพิสูจน์ว่าเรารู้ได้ไงว่าทำไมถึงขึ้นกับมวลโมเลกุล เห็นชัดเจนว่าตัวนี้มันหนัก มันก็เลยเคลื่อนที่ได้น้อย เมื่อเคลื่อนที่ได้น้อย อัตราเร็วเขาก็เลยมีค่าน้อยตามไปด้วย ทบทวนซ้ำอีกหนึ่งรอบนำไปสู่การคำนวณแล้วว่า งั้นกฎของเกรแฮมที่เราสนใจจะพิจารณาสำหรับวันนี้ R1 ส่วน R2 เท่ากับ root square root นะ MW2 ส่วน MW1 ตัวเลขอยู่ตรงข้ามกันเพราะเขาแปรผกผันกัน น่าจะจำได้แล้วแหละ เพื่อความชัดเจนอีกหนึ่งส่วนว่าทั้งหมดเนี้ยเกรแฮมจะใช้ได้เมื่ออุณหภูมิและความดันคงที่ เหมือนกับสภาวะที่เกิดขึ้นมันต้องเป็นสภาวะเดียวกันนั่นเอง อ่ะ เรียบร้อยเราก็ทำโจทย์เลย ตัวอย่างครูมีให้2ข้อเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่1อ่ะ ตัวอย่างนี้ โจทย์บอกว่าให้เปรียบเทียบอัตราการแพร่ เปรียบเทียบเนี่ยมันอาจจะเรียงจากมากไปน้อย หมายถึงเรียงอัตรานะ อัตราเร็วจากมากไปน้อย ก็คือเคลื่อนที่เร็วไปช้านั่นเอง มวลโมเลกุลน้อยไปมาก นึกออกไหมอ่ะ มา N 1ตัว หนัก 14 ตัวเดิมเลยบังเอิญมันเป็นตัวเดิมอะค่ะ เป็นแอมโมเนียครูไปได้เลยนะ งั้นตัวนี้ครูเขียนเป็น 17 เมื่อกี้เราเพิ่งดูในการทดลองผ่านท่อนำแก๊ส C 1 ตัวเนี่ยหนัก 12 ตัว O หนัก 16 รวมกันแล้วก็จะได้เป็น 28 ต่อมาถ้าหากว่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ C ยังเป็น 12 เหมือนเดิม O มา 2 ตัวเป็น 32 รวมกันปุ๊บได้เป็น 44 ฝากเอาไว้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์หนูเจอค่อนข้างบ่อย จำให้ได้เถอะเราเป็นเด็กวิทย์ CO2 คาร์บอนไดออกไซด์มวลโมเลกุลเป็น 44 เสมอนะครูต้องการข้อที่มันเรียงมวลโมเลกุลจากน้อยไปหามากงั้นข้อ 1 เป็นไปได้ แต่คาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ 44 คุ้นเคยเป็นอย่างดี N 1 ตัวคือ 14 นะ O 16คูณ2ได้ 32 รวมกันเขาก็จะเป็น 46 และตัวสุดท้ายอันนี้ครูเขียนผิดนะ จริงๆแล้ว 2 ต้องเป็นเลขห้อย เขาคือ SO2 S 1 ตัวคือ 32 O อีก 2 ตัวก็คือ 32 เขาก็เลยมีมวลโมเลกุลเป็น 64 อันนี้เหมือนเดิม น้ำหนักคือจากเบาไปมาก งั้นข้อ 3 ก็ถูกต้องเหมือนกัน ชัดเจนว่าเขาถูกต้องทั้ง2ข้อ งั้นคำตอบของเราก็เลยได้เป็นข้อที่ 4 นั่นเอง เราไปต่อข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ตัวนี้จะมีความซับซ้อนมากกว่า อย่างโจทย์เนี่ยจะพบว่ามันจะมีแก๊ส 2 ชนิด เขาบอกว่าแก๊ส X เนี่ยเคลื่อนที่ได้ภายในหลอดนำแก๊สด้วยระยะทาง 30 เซนติเมตรภายในเวลา 2 วินาที ต่อมาถ้าเป็นแก๊ส Y เคลื่อนที่ในหลอดนำแก๊สอันเดียวกันเลย แต่จะได้ระยะทางเป็น 216 เซนติเมตรภายในเวลา 8 วินาที งั้นตัวนี้ทั้งคู่ต่างก็พูดถึงค่า R ออกมานั่นเอง เพราะมันคือระยะทางส่วนเวลา งั้นครูหารอไว้ก่อนเลย ตัวค่า y ครูเขียนไว้เลยเนาะว่า ry จะมีค่าเท่ากับ 2 1 6 แล้วก็ส่วน 8 ได้ออกมามีค่าเท่ากับ 27 เป็น 30 ส่วน 2 ก็เลยมีค่าเป็น 15 มีค่าเท่ากับ 15 โจทย์อยากได้มวลโมเลกุลของแก๊ส Y โดยความสัมพันธ์ที่โจทย์ให้มาของค่า x ตัวนี้คือ MW ของค่า y นะ ตัวมวลโมเลกุลของค่า x โจทย์เหมือนจะให้ แต่โจทย์เลือกมาในรูปของจำนวนโมเลกุลก็คือค่า n แล้วก็น้ำหนักก็คือค่า g MW ของ x MW ของ x ที่ว่านี้จะได้มาจากสูตรของ G ส่วน MW เท่ากับ N ส่วนด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ตัว G เห็นอยู่แล้วครูเขียนไว้ 1.34 คูณ 10 ยกกำลังลบ 21 MW เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากได้เราก็ค้างเอาไว้ก่อน ตัว N จำนวนโมเลกุลมีค่าเป็น 10 ตัวโมเลกุลก็ต้องส่วนด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 คราวนี้เป็นทักษะของการคำนวณล้วนๆละครูดูที่ 10 10 เฉยๆเนี่ยเหมือนข้างบนมี 10 1 ตัว ข้างล่างเนี่ยมี 10 อยู่ 23 ตัว ตัดกันก็จะได้เป็น 10 22 ตัว งั้นถ้าอยากจะได้ MW MW ต้องคูณไขว้ขึ้นมา MW ถูกคูณขึ้นมาย้ายมาอยู่ทางฝั่งขวาแล้ว ต่อมา 1.34 คูณ 10 กำลังลบ 21 ก็จะคูณกับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 22 ถ้าเขามาเจอกันจะเหลือเป็น 10 กำลัง 1 ก็คิดธรรมดาเลยลูก22 ลบไป 21 เหลือเป็น 10 กำลัง 1 10 กำลัง 1 คือ 10 เฉยๆ ครูคิดซะว่ามันคือ 1.34 คูณ 60.2 เรียบร้อย ตัวนี้ได้เป็น 80.7 ตัวนี้คือ MW ของแก๊ส X เรียบร้อยเราก็จะดำเนินการหาสิ่งที่โจทย์ต้องการผ่านกฎของเกรแฮม โดยกฎของเกรแฮมจะมีว่า Rx ส่วน Ry เท่ากับ square root MWY ส่วนด้วย MWX ตัว Rx โจทย์ได้มาละ จริงๆ โจทย์ก็ไม่ได้ให้มาซะทีเดียวเราเป็นคนคำนวณมาเอง มีค่าเป็น 15 Ry เป็นตัวสีเหลืองอยู่ทางมุมซ้ายนะ มีค่าเป็น 27 square root โจทย์ให้มาเหมือนเดิม เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม MWY คือสิ่งที่โจทย์อยากได้ ทีนี้ด้วยความที่ MWX ต้องมาติดอยู่ภายใน root ครูก็เลยรู้ว่าไอ้เรียก 80.7 อ่ะมันถอด root ไม่ได้แน่นอน ครูเลยประมาณเป็น 81 เผื่อใครฟังไม่ทันนะ ดูให้ดีอีกหนึ่งรอบว่าทำไมอยู่ดีครูเขากลายเป็น 81 เฉยเลย เพราะครูประมาณเอา ครูรู้ว่าเดี๋ยวมันต้องถอด root ออกมา 80.7 ใกล้เคียงกันมากกับ 81
ก็คือตอบเป็น 25 นั่นเอง
เป็นตามนี้ งั้นตัวอย่างต้องมี 2 ตัวอย่างนะ จดแล้วก็เขียนในกระดาษแล้วส่งตัวอย่าง 2 ตัวอย่างมาให้ดู เดี๋ยวการบ้านอ่ะครูจะสั่งมีแบบฝึกหัด 2 ข้อ เดี๋ยวครูจะเอาแคปลงในไลน์กลุ่มอีกที